สถานการณ์คลุมเครือเงียบเหงาทำพ่อค้าแม่ค้าชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์โอดยอดขายหาย 80% บอกลูกค้าประจำส่วนมากเป็นชาวกัมพูชา วันที่ 2 กรกฎาคม 68 ผู้สื่อข่าว รายงานบรรยากาศที่ตลาดกับข้าวข้างทางหน้าตลาดการค้าชายแดนช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พบว่าเป็นไปอย่างเงียบเหงา เนื่องจากลูกค้าขาประจำที่ออกมาจากบ่อนคาสิโนฝั่งกัมพูชาในช่วงเย็นๆที่เคยจอดรถตู้แวะซื้อกับข้าวก่อนกลับบ้านเป็นประจำก็หายไปหมด หลังจากกองทัพภาคที่ 2 มีมาตรการควบคุมการเปิดปิดด่านจุดผ่านแดนถาวรช่อม รวมทั้งลูกค้าที่เป็นโชเฟอร์รถบรรทุกและรถส่งของต่างๆ และชาวกัมพูชาในพื้นที่ก็ถูกขอความร่วมมือให้กลับประเทศตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้การค้าขายต่างๆหยุดชะงักลงยอดขายหายไปกว่า 80% ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะนายอุทัยสมสุขพ่อค้าขายไก่ย่างข้างทางหน้าตลาดการค้าชายแดนช่องจอมที่ได้รับผลกระทบไม่ต่างจากพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆ โดยนายอุทัยสมสุขบอกว่าตลาดเงียบมานานแล้ว เขาเชิญชาวเขมรกลับกัมพูชาขอความร่วมมือลงไปก็ยิ่งเงียบลูกค้ามีทั้งไทย และเขมรยอดขายหายไป 80% อยากให้รัฐบาลช่วยดูแลราคาวัตถุดิบต่างๆ ให้ลดลงกว่านี้ ราคายิ่งขึ้นสูงมากทุกวันยิ่งมาเจอสถานการณ์ชายแดนที่คลุมเครือแบบนี้ก็ยิ่งแต่ไปกันใหญ่ ขณะที่นางสิริรัตน์สามใจแม่ค้าร้านโชห่วย ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่กว่า 70% เป็นชาวกัมพูชาก็ได้รับผลกระทบจากยอดขาย และลูกค้าหายไปเช่นกัน โดยนางสิริรัตน์สามใจกล่าวว่าลูกค้าของตนเป็นเขมรเยอะกว่าไทยพอเขมรลงไปก็เงียบขายของไม่ได้เลยทำให้ไม่ได้ลงของขายแต่ของเก่าไม่รู้สถานการณ์จะเป็นอย่างไร อยากให้รัฐบาลรีบดูแลสถานการณ์ให้สงบ โดยเร็วฝากถึงทั้งนายก หรือรักษาการนายกแม่ทัพ และผู้นำประเทศเพื่อนบ้านด้วยชาวบ้านทั้งสองประเทศจะได้ทำมาหากินตอนนี้เดือดร้อนกันมาก